สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ สาวภูธรก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเก็บพริกในสวนของสาวภูธรค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแดงเป็นบางเม็ดแล้วนะคะ พริก พริกที่ปลูกนี้นะคะ เป็นพริกสายพันธุ์พริกจินดานะคะ ที่ซื้อมาจากร้านขายผักญี่ปุ่นค่ะ สาวภูธรก็ปลูกแค่สองต้นเองค่ะ เพราะมีขายแค่สองต้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บอยู่นะคะ ก็ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดได้นะคะ ปลูกแบบนี้ก็ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ทำให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพริกจินดาตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากร้านผัก คนไทยค่ะ คนไทยนำ ต้นกล้านะคะ มาขายให้แล้วก็ปลูกไว้เหมือนกันนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ต้นค่ะ ก็ตอนนี้แดงแค่สองเม็ดเองนะคะ ก็เก็บไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็เริ่มแดงกันแล้วนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พริกก็เริ่มจะแดงแล้วค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพริกชิชิโต้นะคะ เป็นพริกหวานนะคะ เป็นลูกเล็กๆค่ะ สาวภูธรก็ปลูกแค่สองต้นเอง ตอนนี้ก็จะตัดแล้วก็ถอนออกนะคะ เพราะว่าต้นเขาคงแก่แล้วหมดแล้วนะคะ เขาคงจะบัง ต้นแครอทนะคะ เพราะว่าปลูกแครอทไว้ข้างล่าง ก็ถึงเวลาที่จะต้องถอนแล้วก็เอามาตัดออกแล้วนะคะ ปลูก ระยะเวลาในการปลูกก็ประมาณ สาม เดือนเช่นกันค่ะ กับพริกที่เก็บไปเมื่อกี้นี้นะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ดกมากเลยนะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใช้ปุ๋ยคอกธรรมดานะคะ เราก็จะถอนต้นออกนะคะ เพราะว่า น่าเสียดายเช่นกัน แต่เขาคงจะหมดแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำมาตัดออกนะคะ เอาพริกนะคะ ไปไว้ผัดกินค่ะ ได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ สวยไหมคะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ได้เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าเขาดกมากเลย พริกสายพันธุ์นี้นะคะ ชิชิโต้ค่ะ คนญี่ปุ่นเรียก สำหรับต้นนั้นนะคะ เราก็จะทิ้งทำปุ๋ยหมักนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ ก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็จะตัดทิ้งเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราขอไปเก็บลูกที่แดงก่อนนะคะ ดกมากเลยค่ะ รอบนี้ปลูก แค่สองต้นเองนะคะ เก็บได้ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็นำ ถ้าอยู่เมืองหนาวนะคะ เราก็จะนำไปแช่ฟรีซไว้นะคะ รอบนี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ น่าทานไหมคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของสาวภูธรนะคะ โอกาสหน้าแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สาวภูธรด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจกันยาวๆเลยนะคะ